ถึงกับร้องไห้ เป็นอีหนึ่งคนที่สนิทกับดีเจโก้สำหรับรุ่นพี่ในวงการวิทยุและบันเทิงสำหรับอั๋น ภูวนาทคุณผลินหลังการจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับของดีเจโก้กรีนเวฟหรือตรินเรืองกิจรัตนกุลที่ผ่านมาไม่นาน โดยล่าสุดอั๋น ภูวนาทเพิ่งได้เผยเรื่องราวที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับร้องไห้ออกมา เมื่อได้รับขมจากดีเจโก้ที่ฝากให้ภรรยาเอามาให้และมีชื่อของอั๋น ภูวนาทอยู่ในจดหมายฉบับนั้นที่ดีเจโก้ฝากไว้ โดยอั๋น ภูวนาทได้โพสต์ภาพและเขียนเล่าไว้ว่า เมื่อวานได้รับข้อความที่ทำให้น้ำตาหยดนี้จากน้องแนนและครอบครัวของโกชื่อของอั๋นอยู่ในจดหมายฉบับนั้นที่โกฝากไว้และสั่งไว้ว่าอย่าลืมส่งขนมนี้ให้พี่อั๋นด้วย เช้านี้มันมาถึงมือพี่แล้วนะโก ตอนนี้พี่กับพี่เป้จัดรายการแทนโกอยู่ยังยากทุกวันเลย และยังรู้สึกแค่มาจัดแทนเราอยู่ทุกคนยังคิดถึงเมื่อเช้าตอนได้จดหมายเราพี่ก็ร่วงออกอากาศไปอีกรอบอยู่ทางนู้นนนนอย่าไปทำงานสายอีกนักพี่ยังไปช่วยจัดแทนให้ไม่ได้นัก ท่ามกลางหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์รวมถึงร้องไห้ด้วยเช่นฉันคงแขนขาอ่อนแรงไปเลยละสู้ๆนะ เปิดมาเจอโพสต์นี้อึ้งไปเลยค่ะจุกเนื้อเขาคิดถึงคนอื่นเสมอเลยเมื่อเช้าน้ำตาไหลตามเลยค่ะยิ่งสามเพลงแรกของชั่วโมงหลังจากข่าวแปดโมงน้ำตามันก็ไหลไม่หยุดคิดถึงดีเจโกเสมอนะคะถ้าเป็นเราคงกินทั้งน้ำตาเป็นแน่แท้เมื่อเช้าทันได้ฟังช่วงนักร้องนำด้วยค่ะน้ำตาไหลไปด้วยเลยยังคิดถึงอยู่เหมือนกันถึงจะชอบแซวจิกกัดเขาบ่อยๆแต่โคตรรักเขาไม่คิดว่าจะรักใครในวงการบันเทิงได้ขนาดนี้เมื่อเช้าร้องไห้ตามคุณอ่านน้ำตาหยดมาจนถึง งอที่ทำงานเลยค่ะฮืออมันยากจังงงคิดถึงดีเจโกนะคะน้ำตาคลอตามพี่อั๋นไปหนึ่งแมทเลยค่ะเมื่อเช้าอ่านแล้วน้ำตาคลอเลยค่ะไอโคหนึ่งศูนย์หกห้าผู้น่ารักของทุกคน